สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน หรือว่ามากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ มาเด้อจ้า เบิ่งฟังเสียงลมพัด จับกล้องก็จะนำมันน่ะล้มอันนี้ พายุค่ะ เพิ่นว่าพายุเข้า เคยนะ ฮูบกาแฟให้ฟัง กาแฟฮ้อนๆ ลมก็พัดแฮงๆ ซะเนาะจ้ะเนาะ โอ้ มีแฮงจ้ะ วันนี้ก็ค่อยๆ จิบไปบ่ค่ะ ฮ้อนๆ อยู่นี่ค่ะนี่ ลมก็พัดแฮง เมื่อคืนนี้ก็ก้างไม้ก็หักค่ะ ฝนก็ลง ก็บ่ติละ ก็หมดมื้อ มื้อนี้เพิ่นบอกหั่น แต่ว่าช่วงนี้มันฝนหยุดไปหน่อยนึง เอื้อยก็เลยออกมานั่งข้างนอกค่ะ ลมพัดมันมีแฮงเด้อค่ะ แต่ว่ามันพัดแฮงหลายก็ มันก็เป็นพายุเนาะค่ะ พายุน้อย เอื้อยว่านี่ ก็บ่เป็นเต๋อค่ะ คลิปนี้ก็สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝัน พานั่งดื่มกินกาแฟ กินกาแฟดำอยู่นำสวน ฟังลมพัดค่ะ ลมพัดก้างไม้ก็ หน้าเฮือนเอื้อยก็ก้างไม้ก็หัก ก้างไม้น้อยหักลงมา เพิ่นก็ทางรัฐบาลเพิ่นก็จะนำเพิ่นก็มาเก็บนะคะ ก็บ่แม่นมื้อนี้ดอก เพราะว่ามันเป็นมื้อนี้มันหมดมื้อแม่นบ่ ก็ต้องเป็นมื้ออื่น หรือว่าอีกมื้อหนึ่ง ปกติเพิ่นสิมามื้ออื่น เพิ่นก็บอกระวังว่าถ้าไปอันข้างนอกก็จอดรถจอดเรือก็ระวังใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ย้านก้างไม้หักเซอสินะคะ เพิ่นก็เตือน เมื่อกี้เนี่ยพัดลมพัดแฮงโพดนั่งก็ฮอดบ่ได้หำนี่ ลมพัด เอื้อยเพิ่นย้านกล้องเอื้อยอันล้ม เอานี่ค่ะ อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ อยู่สวนหลังบ้านเด้อ กับกาแฟดำเด้อจ้า พานั่งฟังเสียงลมพัดเนี่ยค่ะ โอ้ กล้องเกือบล้ม จับก่อนเด้อ จะแม่นมีแฮงค่ะ เอื้อยตุ๊กตาก็จับกล้องไปนำนะคะ จักหน่อยมันวุบไปเลย บ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วค่ะ อันนี้ก็พานั่งตากลมนะคะเด้อ อยู่สวนหลังบ้านเด้อ เบิ่งฟังเสียงลมพัด เมื่อวานออกนำข่าวก็อยู่แถวทะเลก็ลมแฮงขนาดเลยนะคะ ลางเทื่อคนมันกางเต็นท์กางเตอก็หอบไปเลยก็มี เพิ่นก็เตือนเนาะค่ะ ทางรัฐบาลก็ได้ ทางหลังเฮือนเอื้อยนี่เพิ่น มันก็เป็นลมกระโชกเนาะค่ะเนาะ อันเดี๋ยวพัดมา เดี๋ยวพัดไป แต่ว่ากำลังมีแฮง มีแฮงค่ะ ลมเย็นๆ ซะ อากาศมันกำลังดี อุณหภูมิมันเหมาะ บ่ร้อนบ่หนาว พอดีพอดีซี้นี่นะ เอื้อยก็เลยนะ พานั่งตากลมอยู่สวนหลังบ้าน สไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า อ่ะ มีแฮงค่ะ ส่ำนี้บ่ค่ะเนาะ อันเหิงไปก็บ่ดี พอดีพอดีเนาะ เหมาะ จ้า สวัสดีเด้อจ้า